นมัสการนมัสการค่
นมัสการครับผมปูครับ
อ่า
ะ
ผม
เจริญพรครับเจริญพร
ครับผม มาตามต่อจ่อมือเลยที่ปูมือนี้วันที่ยี่สิบสามเลยดิ
ตอนแรกเพิ่งหมดนี่ฮะ
ครับผม
ยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสาม
อีกเมื่อกี้มือก็ได้เฮ่แล้วดิ
ยังอีกอาทิตย์หนึ่งเอา
ครับผมเอาค่าค่าเครื่องวัดบางหนึ่งเนี่ยเอาสามตัว แตกเลยเด้อปูเด้อ
เอาหนึ่งสามตัวแตกที่เนาะแมนบอ
สามตัว
ว้ายสามตัวแตกแมนสามตัว
เจ็ดแปดสอง
สามตัว
สามตัว
แตกแล้วเนาะ
เอาหาแมนอยู่
แตกเลย
อืม แต่ว่างวดนี้ที่เปลี่ยนจังไหนก็ค่อยติดตามกันต่อไปเนาะ
ครับ
อืมแล้วบัดนี้ปูฝันบ่บัดนี้ปูตั้งแต่หันมานี่ตั้งแต่ผมมาสัมภาษณ์ปูไปเลขเอาเลขเอาเบอร์ไปนะ
ฝันอยู่
ฝันอยู่เนาะปูเนาะ
ฝันอยู่ครับ
ฝันว่าจังไหนครับปูบัดนี้ครับ
ความฝันเฮา คืนฝัน ฝันเมื่อคืนเนี่ยครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
จะว่าได้นัดแต่มาหานี่
ครับผม
ฝัน ฝันเป็นนิมิตหมายนี่นะครับ มันก็ เรื่องมันจะเกี่ยวกับ เพิ่นเอาพระมาถวายนำอยู่บ่หรือยังไง
เมื่อนี้เพิ่นเอาพระมาถวายเนาะด้านบนเนาะ
แม่น
นั่น
เอา
ครับ
เอาพระมาถวาย
พระพุทธโสธรมาถวาย
พระพุทธโสธร
อืม
ครับก่อนหน้านี้กับพญานาคสามองค์คุณดิ
อืมพูดน่ะเพิ่นเอามา
เออก้อนนั้นกับ
ครับ
ถวาย
พญานาคมาก่อนอยู่
อืมพญานาคมาก่อนน่ะ
ครับ ตอนนั้นคนมาหลายๆนี่นะเห็นคนมาหลายหลายหลายแต่คนมาจากไหนน้อยว่ะ
ครับผม
เอื่นทางว่าเจ้าสิพากันไปจังได๋
ครับ
โอ้ย เขาเจ้าว่าขึ้นมาทั้งโคกได้ปูว่าซั่น ทั้งไหนทั้งโคกหรือว่า มันทั้งพุ่นหรือทั้งนี้ทั้งโคกทั้งโคกทั้งพี่แหละวะ
ทางโคก
เขาว่าขึ้นมาทั้งโคกให้ปูว่าซั่นให้ขึ้นมาทั้งโคกให้ปู
ให้ขึ้นมาทั้งโคกให้ขึ้นมาทั้งบกบ่ครับประมาณนั้นบ่ครับปู
หมายถึงว่าเพิ่นเป็นไผคือต้องมาทั้งโคกเพิ่นตึกป่าอยู่บ่คือจังไดคือได้ขึ้นมาทั้งโคก
เขาเอิ้นโคก ในความฝัน จังว่าว่าผมว่า ว่าขึ้นมาทั้งโคก
หมายหมายถึงไอ้คนที่อยู่ในฝันนี่ในตอนนั้นนี่เพิ่นอยู่ในลักษณะใดเพิ่นคือได้เอื้อนขึ้นมาทั้งโคก
ก็เขาเจ้าย่างมาธรรมดาเขานี่แหละเห็นค้นย่างมานี่
โอ บ่บ่แม่นเขาเจ้ากำลังตึกแปรป่าตึกแหตึกหยังดอกติบ่
บ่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 
ครับผม
ก็บ่แม่นแต่ว่าหรือว่าเลข
อืม
มันจะเป็นเลขข้างบนบ่จังว่า
โอ้นั่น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 นั่
อื
เออ
นนั่นโอ้คือบ่ถึง
มมีเหตุผลแล้วครับปูทว่าจังสันเนาะ
เนาะแม่นมีมี
เนี่ยตัว
ครับ
มีเหตุผล
ตัวความคิดตัวหนึ่ง
ให้ขึ้นมาทั้งโคก
ให้ขึ้นมาทั้งโคก
เขาเขาเจ้าว่าขึ้นมาทั้งโคกเลยปูว่าซั่น
เมื่อนั้นปูปูปล่อยหยังไว้ก่อนที่มาฝันขึ้นมาทั้งโคกนี่ปูปล่อยหยังไว้
ผมกับบ่ฮู้แล้วผมบ่ได้มารอบที่แล้วแหม
เนี่ยบ่ได้มาบ่
บ่ได้มานี่เพิ่งมานี่ดิ
เจ้าก็ข่อยว่าบ่ได้นั่งสัมภาษณ์นำกันติ
บ่แล้ว
โอ้ยอยู่ไสเอาฮิฟ้าเอาตัวเลข ไอ้ตัวงวดเพิ่นปล่อยไว้น่ะมาเบิ่งก่อนกว่าสิเป็นลมก่อน
<laughs>
ยุ่งหลายเอาให้มา
ใส่ละอายุใส่
อยู่ไสน่ะลี่เอามาเบิ่งดูลี่
ใจบุญย้อนใจบุญนะ
เอา อ่านอันนี้บ่ต้องโชว์ดอกเว้าสู่เพิ่นฟังเอาเออ
อ่านเว้าโลด
อ่า
ปูให้ไว้น่ะมีหกเจ็ดศูนย์
สามตัวหกเจ็ดศูนย์
สามตัวหกเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้า
แม่น
ศูนย์เก้านำ
ศูนย์เก้า
เออหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เอามีเลขสูตรพร้อมบ่ปูตอนแรก
มีมีสูตรนำมีสูตรมีหนึ่งแปดกับหนึ่ง้เจ็ด
โอ ยผมคือมาแค่นอกบาทนี้เลขสูตรนี่หนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดนี่
ครับ
ถึกใจคนมีโศกอีหลี
ตะกี้นี่ละนี่ละ ตอนปูให้ไปปูปูว่าไอ้
เดี๋ยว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  ถือใจนี่ถือใจตัวไหนครับผม
นี่แหละสิบเจ็ดกับสิบแปดนี่
อันนี้ปูปู
มา
แมน
โอ้ยอันอยู่เลาะแถวบันแดงนี่ไปเลาะหาซื้อเบิดซะพ่อแม่นข่อยบ่หาบ่ได้ดอกแม่เจ้าไปเมียนบ่ล่ะ
<laughs> ผมกวาด เมียนมาหมดแล้ว
บ่โอ้โหสิบเจ็ดสิบแปดนะ
นี่ละจะว่าปูว่าเขาเจ้ามาบอกว่า
เป็น
ค่อยกินไปทั้งโคกเด้อ ปูว่ามันจะว่าเลขสิบเจ็ดสิบ สิบเจ็ดเด็กเด็กเด็กให้สองตัวไปปูว่ามันจะเป็นเลขข้างล่างเนาะ ย่านว่าเป็นบนอยู่
โอ้ยันมันสับอ่าจากข้างล่างไม่เป็นบน
คนมาบอกเป็นคนเฒ่าครับ คนมาบอกเป็นคนเฒ่า
อืมคือวางสั่นเนาะบาดนี้เนาะเดี๋ยว
โอ้ ตอนแรกปู่บอกไว้ว่ามันน่าสิเป็นลางบอกครับหรือจังใด
ครับผมคิดว่าจะเป็นข้างล่าง
เลขสูตรสองตัวนี่เพื่อนว่าจะเป็นล้าง
อ๋อ โอ้แต่ว่ามีคนมาบอกว่าให้ขึ้นมาเทิงโคกเด้อ
ครับ
อืม
ส่งสิคือเหล่าที่ทวาสันนี่
ขึ้นมาทั้งโคกเดียวนี้ว่าสั่น
ครับ
เลขสองตัวเพื่อนให้ไว้มีสิบเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับ
แต่ว่าปูเพิ่นเน้นสิบเจ็ด
เน้นสิบเจ็ด
แม่นตัวเน้นสิมาอยู่ทั้งเทิงบ่ตัวนี้
เอาอย่าฟ้าวดิ
หืม
ถ้าเพียเพิ่นเว้าต่อแม่ในความฝันสิบ่
โอ้ยังบ่
ยังบ่จบดินี่
ฝันจบไปปูนี่
ฮะนี่ละ มันก็อยู่คือคือกันก็บอกกันยังเสีย
ครับ
คือปูฝันก็ได้
เพิ่นเพิ่นเว้าจังไหนต่อบ่หลังจากบอกว่าขึ้นมาทั้งโคก
คนเฒ่าบอก อะไรปูว่า โคกทั้งหลายทั้งโคกทั้งโคกทั้งคุณทั้งโคกทั้งเปีย
ครับ
โคก ขึ้นมาโคกพี่ละปูว่าซะ
อืมขึ้นพร้อมแม่นบ่เพิ่นว่าขึ้นบ่
ขึ้นว่าขึ้นมา
มองนี่มันเปลี่ยนสองกรณีระหว่างจะขึ้นมาเป็นบนหรือว่าจะขึ้นแต้ม
อืม
เออ มีเท่านั้นนะ
ขึ้นก็ขึ้นแล้วเด้สิบเจ็ดก็มีทั้งสิบแปดสิบเก้าเลยเด้เห็นไหมอืม
แมนครับ
หรือที่เป็นสองเจ็ดซะ
แต่ว่าปู ปูนั่นมีในใจอยู่ เดี๋ยวนี้
มีในใจแล้ว
ขันมันเลขซุ่มนี่ขึ้นมาเป็นของบนปุ๊บเนี่ย เลขที่เขาสามตัวมับเลยเลย
โอ้
ปูคิดว่าคักๆเลยละ
อย่าลืมว่าปูเพิ่นได้โชคหางมาติดเด้ ห้างวดติด
อุ้ยหางวดติดเพิ่นบ่
เจนได้ซื้อรถเจนได้เฮ็ดสีรถ
หางวดติด
เออรถที่ ขับไว้แต่ใส่บินตะบงตะบาดอยู่น่ะรถปูน่ะ รถถึกเลขนี่หั่น
อืม ไอ อีแดงกันบ่
อีแดงต้อย
เอออีแดงน้อยนั่นล่ะ
โอ้
อืม
พอได้พาพระบิณฑบาตเนี่ย
อันเรื่องของเรื่องน่ะ
ครับ
เพิ่นซื้อซากมา ตำมุ่นอุ้ยปุ้ยรถ
ซื้อ ซื้อซาก
ซื้อซากมา
ซื้อรถ
รถต่ำมานะ
รถต่ำมา
รถต่ำมุ่นอุ้ยปุ้ยบานี้ซื้อมาแล้วบานี้ไอ้ อย่าว่าซื้อเถอะรถ รถเอามาน่ะรถเอามาแต่ว่าบ่
ครับ
ท่านมีเงินซ่อมได้เงินจากถือเลขหางวดนี่นะ
อืม
หางวดติดนี่นะ
ช่วงก่อนที่ ช่วงก่อนที่ปู่จะไอ้นี่แม่นบ่ก่อนที่จะบวชบ่คือจังได
เออก็ตั้งแต่เพิ่นมาเข้านาคก็บ่
ตั้งแต่ช่วงมาเขานะ
ก็บ่โดนนี่แต่นี่มานี่
ครับ
ถือว่าบ่โดนนี่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์
อืม
แต่ก่อนหน้าน่ะ ปู่บุญน่ะตั้งแต่เพิ่นบวชมาเพิ่นก็ อ่าเคร่งครัดในการปฏิบัติตลอดนะเพิ่นก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์
ครับ
ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น นะ
แสดงว่างวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกบทที่สัมภาษณ์ที่สามตัวแตก
แม่น
ปัดที่โท
นะ
ครับ
เพิ่ง มีการมาเปิดเผยสู่ฟังว่าหางวดแล้วเขา
ครับ
ถือเลข เจ้าผมก็งงอยู่เอ้าคือได้ปูคือมีเงินมาซ่อมรถแต่นี่รถส้นมูลปุยอยู่คือมีเงินมาซ่อม อืม
บาดไทแท้
เบิดบ่หน่อยหมื่นแต่ซ่อมรถ
ครับ
มีการเปิดเผยมาว่าเงินเล่าถือเลขว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้มาเราก็บ่บ่ให้สัมภาษณ์เนาะเราก็ค่าปฏิบัติโอ้ยให้ปฏิบัติคักๆก่อนถอดเราว่า
ครับ
อืม
โอ้ บาดนี้
บาทใด
บาดนี้เพิ่งมาพูดถึงประเด็นขึ้นมาท่องโคก
บ่ บ่ โอ้ เอาขึ้นมาทั้งโคกแล้วบ้านผู้เอา
ครับ
เห็นไหมโคกบ้านนี้แม่น
ย่างไปใส่ต่อบาบังดู
ผู้มาบอกเป็นคนเฒ่า
ผู้มาบอกเป็นคนมีอายุเนาะ
คนเป็นคนเมียอยู่ ตีใส่เก่าเลย
ตีใส่เก้าเลย
ตีเก่าเลย
เนี่ยเก้าปูก็มีเลยดิหนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่
ปูสิให้สามโต
ตัวนั้นมันตัวนั้นมันยังตัวนั้นมันสามตัว
โอ้ยังว่าแม่นสาม
สิให้ หมายถึงว่า
บ้านนี้ใส่ตีให้เป็นเลขสามตัวบนเลย
บุ้ย
ครับ
เอาซ้ำเนี่ยรถ
เนี่ย
บัดท้าย เอฟ ซี เขาจะรวยน้ำเฮาบัดท้ายเขาจะมีบุญ
ครับ
ตัวใดล่ะปูเอาซ้ำนี่นะ
วาสนาต่อกัน
แต่มั่นใจแท้ปู่
เก้า หกหนึ่งกับเก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งกับเก้าเจ็ดหนึ่ง
สองหาง อยู่ซ้ำนี่แหละครับ
ส้มมันนี่เอาทีมโมนิโลบอกปู
ซุ่มนั้น พอตัดกับตัดโลกันซื้อซื้อกันกันไว้
ผู้ใดมักก็เอาไว้อันนี้แล้วแต่พิจารณา
บอก อืม
เออผู้ใดมากับ
เก้าหกหนึ่งกับเก้าเจ็ดหนึ่ง
เกิดไปตรงกับเลขผู้ใดมาก็ซื้อไว้ก็ได้ซุ่มนั้น
เก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
บอกเอาเอานึ่งไว้ทั้งหลังบอกปูมันว่าเอานึ่งไว้กลางบอกคือจังไรครับ
ครับ เฮาสลับกันเอานะครับ
โอ้ซับไปซับมาเนาะ
ครับ แต่ว่า เอาเอาเก่าเขา เอาเก่าเขาเป็นหลักร้อยซะ
อืม
มันเป็นผู้ <coughs> เป็นผู้มาบอกเขาเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมคิดว่ามันจะเป็นหลัก
แต่เปลี่ยนสีดิ บาดนี้เปลี่ยนสี บ่บ่แม่นเลขฝัน เลขซ้ำ
เลขกระซิบ
เออกระซิบเลขซ้ำบ้านข่อยเอื้อน
ครับ
แต่ว่าผู้นี่แปลกเนี่ยแม่นอยู่อีหลีปูบ่เคยนอนฝันนอนนอนบ่เคยไม่มีฝันว่าสิ
ซ้ำ ประเภทนอนบ่ฝันปูว่า
ครับ
ว่าสิฝันจังได๋
คันนั่งฝันโหลด
ขานั่งฝัน
ก็บ่ฝัน
แม่น
ถ้านั่งนี่ฝันมันแปลกอย่างเดียวอย่างว่าเงือจนว่าอยู่เดียวนี่
โอ้ เอาอีหลีบ่นี่ขานั่งฝัน
เอาว่าบ่ได้เว้าเล่นนี่
เอา
นี่ว่าความจริงในปูนี่
นึกว่ามันเป็นมุกนี่นี่บ่แม่นบ่
บ่แม่นอันนี้เว้าอีหลีดินี่
โอ้ย ที่
คันนอนบ่ฝันจังว่าอ้าวแม่นจังไดเนาะคือแปลกแต่เนาะจังว่ามานั่งคิดสองมื้อแล้วนอนบ่หลับข่อยก็ได้
จมจมกับบุญพระรวยมันก็จมเหมือนฟังบ่ฝันเลยปูบ่เคยฝันจักเทื่อว่า
ขึ้นยากน้ำปูเล่าสีตาคน
โอ้หมายถึงว่า
<laughs>
ย่ามนั่ง ปฏิบัติจังสีบ่ครับ
แม่น
บาดนี้คล้ายๆครับเป็นนิมิตเองจังสีเป็นบ่ครับปู่
มันเป็นจังซี่ ครับคันเว้าก็คือเว้าเลยมันก็บ่แม่น เอามันมันมันแม่นฝันบ่เนี่ยวะนอนลงก็ได้นี่ของนั่งอยู่เนาะ
ครับผม
นอนลงฝันต่อก็ได้มันบ่ฝันก็นอนลงบัดนี้
คันนอนลงเศร้าฝันโลด
เศร้าฝันเลย
คันลุกขึ้นมานั่งเมื่อนตาขึ้นฝันโลดจะหมด
ตาเจ๊บ่กล้อง บ่กันลุกมานั่งแล้วก็แล้วเลยล่ะบัดนี้ก็เฮาออกจากฌานแล้วมันก็
บ่ บ่โอ้
นั่งหลับตา
แล้วเลย
โอ้เออก็ว่าสันแน่ดอกเว้ยเนาะว่าแต่เมื่อนตาฝันนี่กันห่วย
ว่าแม่นนั่งหลับตา เอามาในปูบัดยามนอนนี่นอนหลับบ่
รับอยู่ครับก็นอนนอนนอนหลับธรร้มดาเฮานี่แหละ
โอ มันแมนแล้ว
หึ
เอา ถ้ายาม จิตเป็นคือนอนยังมีสตินี่สิบ่ฝันนี่เจ้าเคยได้ยินบ่เอา
โอ้นอนยังมีสติ
แม่น
โอ้
คนที่นอนยังมีสติสิบ่ฝัน
เฮ็ดจังไหนเว้าสู่ข่อยฟังดูนอนยังมีสติ
ฮะ
เออ
เจ้าก็นอนยังมีสติหั่นหลายจะคิดหลาย
บ่
เออ
บัดนี้ลุกขึ้นมานั่งเศร้ามีสติฝันโลด <laughs> โอ้ข่อยก็เริ่มสับสนข่อยสิเป็นบ้าก่อนซะดอก <laughs> ว่าแต่แนวแปลกๆเนาะ
นี่ล่ะทำปู่บอกให้ฟังนี่ล่ะเลขสามตัว
ครับ
เป็นสองหางนี่ล่ะ มันใจแห้งหั่นนะมันใจอยู่เก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
เก้า เก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอ่ะอ่า เอาจังที่ ชุดเก้ากะให้ตามไปเนาะปูเนาะ
ตามไปเพราะว่ามัน
ชุดเก้าก็มีหางเดียวนึงนี่แหละ
เลขมันก็ตรงกันถึงหกกับเจ็ดก็มาอยู่มันแปลกแปลกแต่เด็กศูนย์เข้ามาเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
ชุดชุดเก้าเป็นหยังก่อนลี่ ชุดเก้าสามตัว
หกเจ็ด หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์
มันอาจจะศูนย์ขึ้นไปเป็นเก่าก็ได้เพราะว่าเขากับฟันว่าเขาบอกขึ้นโคกอยู่นี่นะ
ครับผม
จังว่าปูว่ามันสิ
อืม
หกเจ็ดศูนย์อาจจะเป็นหกเจ็ดหนึ่งก็ได้อย่าลืมเด้ขึ้น
นั่นน่ะเออนั่นแหละ
ขึ้นมาน่ะขึ้นมาอ้าวมันตัวเดียวกันตัวนี่
โคกขึ้น
ก็เออเลขหกก็เลขเก้าว่าง
นั่น
ความหมายเนี่ย
เด้อระวังเลขหกก็เลขเก้าอีกนะ
นั่น
นี่แหละ
โอ้ยังขึ้นไปเลิกเท่าไรยังสิเปลียงเงินไปหลาย เนาะ ตอนนี้มองเห็นแล้วนี่ตายตัวแล้วเดี๋ยวนี้
หมอมีสองกรณี
อืม
กรณีแรกที่ว่าคือถ้าพูดถึงขึ้นมาทั้งโคกนี่
อืม
ชุดสองตัวที่ปูให้ไว้แต่ปูว่ามันน่าจะเป็นลางคือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
อืม
อ่า เข้ามองอีกคือว่าเลขสองกรณีแรกเลขสองตัวนี้อาจจะขึ้นมาอยู่ข้างบน
อืม บ่
ครับอันนี้คือกรณีแรกกรณีที่สองคือขึ้นแต้มปูให้ไว้
อืม บ่ขึ้นแต้ม
หกเจ็ดศูนย์
อืม
อาจจะขึ้นเป็นหกเจ็ดหนึ่งก็ได้คือกัน
บ้า
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นมีเหตุผลเอาจังซี่ซะ
ศูนย์ขึ้นเป็นหนึ่งจังเสีย
ให้ปูเพิ่น save ต้นทุนลงกว่านี้จักหน่อยซะเอาตัวเน้นรถซะปูมักตัวใดครับผม สิซื้อแต่ปูมักรถวันต่อไป
เน้นเลยเห็นบ่ ปูมัก ปูมักคือเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดเนาะที่มักเอาวงกลม
แม่น
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแต่ว่าให้เก้าอยู่หลักร้อยเด้อ
ไว้เก้าหนึ่งเจ็ดอืม ให้เก้าอยู่หลักร้อยเท่านั้นบ่ปู
ครับ
เอาเก้ายืน
เอาเก้าซับมาทั้งหลังได้บ่
เอาเอาเอา ก็แล้วแต่ เอฟ ซี มักตัวนั้น มันเทื่อไปตรงเลขเขาเจ้าว่าเออมักอย่าให้เก้าไปข้างหลังก็แล้วแต่ตัวนั้น
ครับ
โอ
แต่ว่าปูเบารู้ที่เมื่อกี้
้ ปูปูมักจังสิ
เมื่อกี้ปูบอกอีกอย่างหนึ่งที่ได้ยินบ่
แต่ปูเนี่ยมักจังซี่
อืม
ระวังหกกับเก้าเด้อเก้ากับหกเด้อ
โอ้โอ้ระวังหมุน
ระวังหมุน
โอ้โห
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดอาจจะเป็นหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดก็ได้
หกเจ็ดหนึ่งก็ได้
สวยหกหนึ่งเจ็ด
ง่ามอีหลี
โอ้โหงามมากงามมาก หกหนึ่งเจ็ดนี่สวยนะ
หายกันแล้วสาวไทย
งวดนั้นปูก็ปูก็ให้เลข เลขมันเลขมันสี่ห้าแปดออกสี่ห้าสามเนาะ
ครับ
มันเลขแปดเป็นเลขสามตอนนั้นเทื่อหนึ่ง มันมันมันจะเป็นเลขเขาเอิ้นเลขหยังเลขเลขไข่กันบ่เลขเลขแท่นกันบ่
เด็กแท่นกันครับ
นั่นล่ะ เอาแล้วเขาก็ระวังเอาตัวนี้
อืม
แต่ว่าเลขส่วนมากเลขที่มันบอกอยู่นี่มันบ่ค่อยปิดได้ล่ะ
ครับผม
คันบอกบอกสิรถ
คันเพิ่นมาซ้ำนี่แม่นรถ
คันจำมันบ่ได้แปลผู้แปลว่าเป็นแปลว่าฝันเห็นนั่นฝันนี่แปลบ่เป็น
บ่ บาดนี้จังซี่ปู่ผมสงสัยว่าเพิ่นมาซ้ำดูบ่ปู่
หึ
เดือนนึงไอ้งวดหนึงนี่เพิ่นสิมาซ้ำจักเที่ย
บ่ บ่เกินสองเทื่อ
บ่เกินสองเที่ย
นี่คันคันมีอีกก็แม่น มือเลขสิออก
เลาะมื้อเลขสิออกสิมาซ้ำอีก
เลขสิออกคือคืนสุดท้ายสิแม่นเลย
เพิ่นสิมาซ้ำย่ำคืนหรือย่ำเว้น
ยามมันขึ้นเหรอครับ
บอกผมสิมาถ่าจะนี่ความหมาย
กลางคืน <laughs> ส่วนมากคือกลางคืน
ให้ถาม
คือว่าบางหัน คันว่าแม่นก็บ่แม่นเพิ่นบ่บอก มันสับสนจังได บ่ทันได้ซื้อตัวหกเจ็ดศูนย์นี่ล่ะเรียกว่าซั่น
อืมเพิ่นว่าจังซั่น
ครับ
บ่บ่ได้ว่าว่าไอ้ บ่ได้บอกเป็นตัวมาเลย บอกว่าบ่ท่านซื้อแต่หกเจ็ดศูนย์
บ่บ่บ่ บ่ได้ซื้อตัวเลขหกเจ็ดศูนย์นี่ล่ะว่าซั่น
อืม
อาจะว่าพอเรื่องสิออกต่องวดว่าจะว่าปู่เอามาบอกไว้ก่อนนี่ที่แรกนี่ให้ต่องวดมานี่
ครับผม
คือเพิ่นให้เลขต่องวดบ่จังว่า
ครับ อืมเอา
จะว่านำเบิ่ง
หกเจ็ดศูนย์นี่ก็ให้ระวังให้ดี
ครับ
บาดนี้สามตัวปูเน้นแล้วเนาะ
ครับ
บาดนี้กลับมาเบิ่งในส่วนของสองตัวปูเน้นตัวใดมากตัวใดครับปูครับ
สองตัวเอาหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
หนึ่งเจ็ด
แม่น
หนึ่งเจ็ด
สองตัวหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ลอกลอกสองตัวปูไว้เนี่ยลอกเบิดนั่นแหละสองตัวลอกให้ครบทุกตัว
ครับ
เพราะว่ามัน เราเสื้อมองได้ว่างเสียบขึ้นหันรถดิ นั่นบ่
หลอดปองขาด
ลอดป้องขาดรถดิเพราะฉะนั้นเขียนไว้ให้ครบทุกตัว เนาะ เอาบัดนี้ก็ซ้ำนี่ทั้งตัวทั้งพุ่นแม่นแน่นแล้วดิ
ครับ
เด็กไม่มีตัวเลขมีเก้ามีเจ็ดมีหกมีหนึ่งก่อนตัว
ครับผม
ที่ทำนั่นละ
ซับกันอยู่นี่นะ
ซับกันอยู่นี่ละ
อืม เอาวันนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่แล้ว
อ่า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 
ปู่ท้องเสียได้มื้อนี้
ครับผม
ครับผมบางนึงพาไปหาหมอเพิ่งมา
ครับ
อ่าคัน
เศร้าสั่นน่ะบ่บัดนี้
หืม
เศร้าสั่นไป
ใครใครแน่ล่ะ
ใครแน่อืม
ใครแน่
ฉีดยาบ่จังได
อ่าคันสมมติว่า
บ่กินกินเกลือแร่ใส่อะไร
ครับผม อ่ะวันนี้รบกวนปู่ซ้ำนี่นะปู่เด้อวันนี้เด้อ
อ่าไป
อ่าอ่ะขอบคุณปู่หลายๆครับ
ขอบคุณผู้หลายๆ
อ่าอ่า
ผม
ครับผม
เจริญพรเจริญพรเจริญพรอ่าโชคดีมีชัยเพื่อทุกคน
สาธุค่ะ